เต็มๆอ่ะต้อนรับทีมนักแสดงจากหอมกลิ่นความรักอีกหนึ่งครั้งค่ะ
เชิญครับเชิญครับ อ่ะก่อนอื่นเลยในเมื่อที่ทุกท่านมากันครบพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทักทายแนะนำตัวก่อนเราเป็นใคร รับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้
เริ่มจากทางนู้นเลย
เริ่มจากฝั่งผมก่อนเลย
ค่ะ
มีไหมฮะ
ก็สวัสดีนะครับผมไนท์นะครับรับบทมิ่งครับ
สวัสดีค่ะเทียนค่ะรับบทเป็นเหมยค่ะ
สวัสดีครับอาทิล่าครับรับบทเป็นมิสเตอร์โรเบิร์ตครับผม
สวัสดีค่ะจูนคีรตินะคะรับบทเป็นฟองแก้วค่ะ
ขออนุญาตมาต่อทางนี้ก่อนค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สตีฟค่ะ รับบทเป็นบุษบงค่ะ
อุ๊ยดาราหน้าใหม่
หนูเองหน้าใหม่จำไม่ได้ อาตุ๋ยค่ะ รับบทเป็นสตีฟเจ้า
อ่า
สวัสดีครับคิวนะครับรับบทเป็นมิสเตอร์เจมส์ครับ
โอเค แล้วมาที่สองท่านกลาง
สองท่าน
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ ใครก่อนก็ได้
ครับผมไบร์ทครับรับบทเป็นคุณใหญ่ครับ
ครับ
ครับผมนนกุลนะครับรับบทเป็นจอมครับ
คุณใครก็ได้ช่วยอาตุ๋ยด้วยไม่ไหวแล้ว
อาตุย
อาตุ๋ยจะกรี๊ดตายอยู่ตรงนี้ เราคิดว่าเราอาการหนักแล้วนะอาตุ๋ยขอร้อง
อาตุยเขาปลื้มปริ่มเขาดีใจผมบอกก่อนเลยอ่ะแน่นอนครับเราขออนุญาตต้องถามก่อนเลยแหละเพราะว่าเมื่อสักครู่เป็นการชมครั้งแรกเลย
อืม ค่ะ
คุณไบรท์คุณนนท์เป็นยังไง ได้เห็นสิ่งที่เราแสดงไปทั้งหมดแล้วก็เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อเดือนที่แล้ว ถามความรู้สึกก่อนเลยครับ
ครับรู้สึกประทับใจมากๆครับจริงๆต้องบอกว่าตอนที่พี่ตีบอกว่า trailer จะ4 นาทีครึ่งนี่ผมยังรู้สึกเอ๊ะจะได้เหรอวะเพราะว่าผมไม่รู้ผมหมายถึงว่าส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัว
กลัวจะยาวไปหรือเปล่า
ผมรู้สึกว่า trailer สมัยเนี้ยเท่าที่ผมเห็นมันเหมือนกับ 2-3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้ดูไป4
อืม
นาทีครึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันดีจังเลยมันดูแบบมันดูไม่ยาวไปมันดูกระชับได้เนื้อหาทุกอย่างมากๆเลยครับ
อืม นี่นะครับ
คุณใหญ่บ้างค่ะคุณใหญ่
ครับผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยครับผมก็
จริงป่ะเนี่ย
จริงๆครับจริง
ผมเห็นคุณไปเตะบอลอยู่นะฮะ
เตะบอลเพื่อแบบว่าจะได้ให้มันเพลีย
อ๋อ
ป๊
ให้มันแบบ
เหงื่อออก
อปปี้คุณอีกแล้วนะ
ไม่หมายความว่าเตะบอลเพื่อแบบมันเหนื่อยมันจะได้นอนหลับแต่พอเตะแล้วก็ยัง
อ๋อโอเค
ติดตามข่าว
ไม่หลับอีกอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นใช่ครับแล้วก็พอได้เห็นไปแล้วก็รู้สึกแบบ
อ๋อ
ตื้นตันมากแบบ ด้วยความที่หนึ่งเราเล่นเองด้วยแล้วก็สองคือแบบพี่ตีเล่าเรื่องออกมาได้ค่อนข้างแบบดีมากๆด้วยครับและมีแบบน้ำตาคลอใช่ครับ
เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะอุ้ยแต่ฉันเหมือนเขาเลย ฉันจะร้องไห้เหมือนกัน อ๋อคนอื่นก็จะร้องเหมือนกัน
ใช่ใช่ อ๋อหลายคนหลายคน
ค่ะค่ะ โอเค
<laughs> หาพวกนะคุณนะครับเนี่ยนะครับผมนี่เป็นความรู้สึกของทั้งสองท่านนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามันมีความว้าวจริง
ถามนักแสดงแต่ละท่านบ้างดีกว่า
ๆนี่
ว่าในบทบาทของตัวเองเนี่ยแล้วก็การมาถ่ายทำเรื่องนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับอ่ะ
ทางนู้นก่อน
ก่อนตลอดเลยครับ ก็ของมิ่งนะครับมิ่งก็จะเป็นเพื่อนสนิทจอมครับแล้วก็มีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งคือสุราครับในเรื่อง <laughs> เพราะติดมากเลยครับในเรื่องแต่มิ่งก็คือเป็นคนที่รักเพื่อนรักแม่ครับคือยอมได้ทุกอย่างเลยครับแล้วก็คอยปกป้องทั้งแม่แล้วก็ตัวจอมเองครับ
ค่ะคือรักจอมและสุรามากๆค่ะตอนแรกเมื่อกี้คิดอยู่สุราคือชื่อคนหรือเปล่าไม่ใช่เหล้านั่นแหละโอเค
ใช่ครับ ใช่
ได้ค่ะต่อเลยค่ะคุณเบียร์
ค่ะในเรื่องนะคะเมยก็จะรับบทเป็น คนใช้คนสนิทของคุณเอื้องพึ่งค่ะซึ่งวันนี้ก็คือรับบทโดยอาลีนะคะไม่ได้มา ก็ คุณเอื้องพึ่งเนี่ยก็จะเป็นภรรยาของมิสเตอร์โรเบิร์ตใช่ค่ะแล้วก็เมยเองก็จะเป็นคนใช้คนสนิทที่ตาม อาจจะมีการปรับนิดหน่อยจากนิยายเพื่อให้เรื่องมันแบบว่าครอบคลุมมากขึ้นก็จะย้ายมาอยู่กับคุณเอื้องพึ่งที่เชียงใหม่ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วมิสเตอร์โรเบิร์ตล่ะคะเป็นใครอะไรยังไงเรามาพัวพันกับเขายังไงกับชีวิตพวกเขายังไงบ้าง
ของ
ของมิสเตอร์โรเบิร์ต
มิสเตอร์โรเบิร์ต
ค่ะ
มิสเตอร์โรเบิร์ต
ทำไมคุณจะไปพูดถึงบทคนอื่นนะคะคุณต้องพูดถึงบทตัวเอง
เป็นเหมือนนายฝรั่งครับสมัยเก่าก็จะเป็นฝรั่งที่มา ประเทศไทยแล้วก็ทำการค้าขาย ในเรื่องมิสเตอร์โรเบิร์ตก็จะแบบ จะต้องเหมือนทำงานกับกรมป่าไม้เหมือนแบบมีแผนของเขาก็คือแบบ วางแผนทางธุรกิจทางนี้แล้วก็จะมีการสอดคล้องกับตัวละครอื่นตรงที่เขาเป็นนายคนเขาก็จะแบบไม่ค่อยเอาเปรียบคนเท่าไหร่หรอกเป็นคนดี
เนี่ยเห็นรูปปากแล้วอะไม่ใช่ รูปปากดีไม่ได้
ยังไงครับ
ค่ะคือไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ดีไม่ดีครับก็เป็นคนที่ เอาเปรียบคนนิดหน่อยแต่ต้องคอยติดตามนะครับต้องคอยติดตามขอบคุณมากครับ
โอเคจะไปบอกเขาหมดเลย
ต่อค่ะ
ถามผมอย่าถามผมเลย
ค่ะจูนนะคะก็ในเรื่องรับบทเป็นฟองแก้วค่ะจริงจูนจะเล่นเป็น2ตัวละครด้วยกันก็คือจะเป็นไข่มุกใน part ปัจจุบันนะคะแต่ว่าใน part อดีตเนี่ยจะเล่นเป็นฟองแก้วซึ่งฟองแก้วนะคะก็จะเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา ที่พ่อแม่เขาจะเปิดร้านตัดเย็บค่ะซึ่งจริงๆฟองแก้วเนี่ยจะไปลักลอบคบกับไอ้คำแสงซึ่งไอ้คำแสงก็จะเป็นพี่ไต้ฝุ่น มีพี่ไต้ฝุ่นไม่มา
ค่ะ
ก็ โอเคฟองแก้วจะไปลักลอบคบกับคำแสงแต่ว่าด้วยทางที่แบบฐานะ เขาแบบไม่ค่อยโอเคที่บ้านไม่โอเคก็เลยทำให้แบบเหมือน ไม่ค่อย
รักกันไม่ได้
ใช่ค่ะก็เลยทำให้ตัวฟองแก้วเนี่ย จะเป็นยังไงถึงเข้าไปอยู่ในเรือนของมิสเตอร์โรเบิร์ตได้ก็ต้องคอยติดตาม
ติดตาม
นี่
เกือบแล้วนะอีกนิดนึงจะเล่าหมดแล้ว
จะครบแล้วนะอีกนิดจะครบเรื่องแล้วเมื่อกี้นะฮะ
โอเค
เออ
ขอมาทางนี้ต่อเนาะ
น้องสตีฟบ้าง
น้องสตีฟค่ะหนูรับบทเป็นอะไรคะลูก
ค่ะสตีฟรับบทเป็นบุษบกนะคะก็เป็นเหมือน เป็นลูกสาวของเพื่อนพ่อของพี่ใหญ่อะค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็อาจจะมามีส่วนเกี่ยวกับความรักของเขาทั้งสองคนนิดนึงแต่ยังไงก็
วิ วิ
ให้ดูตามในเรื่องดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะ
จะเกี่ยวข้องยังไง
ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
นี่
ต่อที่อาตุ๋ยนักแสดงคู่บุญของพี่บอสของเราเรื่องนี้
มา ออดิชั่นค่ะ ไปเล่นเรื่องอื่นมา แล้วก็มาอู้กำเมืองแค่อยากจะมาหันกระต่าเจ้า ดู pilot ไปแล้วค่ะ แบบรู้สึกแบบ รอบทประพันธ์นี้ให้เป็นภาพมานาน แล้วก็เห็น pilot แล้วก็รู้สึกอยากมาร่วมงานด้วยมาก ก็เลยมาออดิชั่นเป็นบ่าวเจ้า <laughs> เป็นป้าคำติ๊บเจ้าก็จะเป็นคนที่แบบทำให้เกิดความลุ้นในเรื่องว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องนี้ไหมอันนี้มันจะแดงขึ้นมาไหมอะไรต่างๆ
อืม
ก็ไปติดตามเลยเจ้า มันดีแต่ทุกคนทุ่มเทขนาดเลยเจ้า
นี่
อุ๊ยเป็นคนเดียวที่ได้กลิ่น
ได้กลิ่นความ
กำเมือง
ถูกต้อง
นะนอกนั้นไม่ได้เลย
ดีกว่าส่งให้ผมเยอะนี่คนนี้
ขอบคุณมาก ต่อเลยค่ะ
ครับผมก็เคนดาครับตอนนี้ยังขนลุกไม่หายจากการดู
ค่ะ
Official Trailer เลยขนลุกมากครับ
อืม
แต่ก็บอกนะครับของผมเล่นเป็นมิสเตอร์เจมส์นะครับ ซึ่งบทบาท ในนิยายเนี่ยบางท่านอาจจะเคยอ่านมาแล้ว ซึ่งจะแตกต่างจากซีรีส์นิดนึงครับผมซึ่งบทบาทจะสำคัญมากกว่า และบอกเลยว่าเป็นตัวละครลึกลับด้วย ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามเลยนะครับเพราะว่าสนุกจริง ๆ เรื่องนี้ครับผม
แต่ละตัวเขามีความเกี่ยวพันเนาะงั้นขอถามทางผู้ผลิตดีกว่าผู้กำกับกับ
ใช่ครับ เออ
produce ของเราบ้างดีกว่ามีซีนไหนที่อยากให้หลายคนรอแบบทุกคนรอติดตามเป็นพิเศษไหมคะความเขาบอกให้แบบ spoil นิดนึงไหมเราจะได้ติดตามอะไรบ้างที่นักแสดงได้เล่ามา
เพราะจริงๆแล้วเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ก็คือเห็นหลายๆซีนแล้ว
อ่า
มีซีนไหนอยากขยี้เพิ่มไหม คุณตีคุณบอสมีไหม
คุณตีบอกว่าถ้ามีจะใส่มาเป็น5 นาทีแล้ว
อ๋อ
มันจะเยอะไปแล้วนะ
เดี๋ยวจะเยอะเกินไป
ค่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวเราคงไปดูในเรื่องกันเนาะแต่ว่าไอตัวหอมกลิ่นความรักเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนบอกไปว่าก็จะมีปรับเปลี่ยนจากตัวนิยาย เล็กน้อยถึงมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าด้วยความที่เพื่อให้มันเป็นซีรีส์อะเนาะอย่างที่เราอยากเห็นกันว่าอยากให้มันมีเส้นเรื่องหรือเรื่องราวในทุกๆตอนอะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็พยายามให้ตัวละครทุกตัวละครเนี่ยสำคัญขึ้นมาเพื่อที่จะแต่ว่าทุกตัวละครเนี่ยสำคัญและเกี่ยวเนื่องกับตัวจอมกับใหญ่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันจะไปถึงจุดนั้นหรือมีประเด็นอะไรต่างๆ ที่แบบเราว่ามันสนุกมากๆตอนที่เราเขียนกับทีมเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่มันแบบ เราเรื่องแรกเนาะพีเรียดเรื่องแรกเราก็เลยว่าเราอยากมาใส่เพราะเราก็ชอบดูหนัง หรือดูซีรีส์พีเรียดเหมือนกัน
ค่ะ
มัน joy ดีมันสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะชอบในการที่ ซีรีส์วายเรื่องนี้เป็นพีเรียด ขึ้นมาในตอนนี้ แล้วก็หวังว่าตัวอย่างจะแบบสมกับที่ทุกคนรอคอย
สมไหมคะ
มากๆ
นี่ส่งมา
ใช่
ครับผม
ก็เรื่องจริงๆเรื่องอยากให้ดู EP 1เพราะว่าจริงๆใน EP 1เนี่ยมัน รวมความหฤหรรษ์หรรษาแบบ คือเราถ่ายตอนหนึ่งไอตอนหนึ่งเป็น
คิวสุดท้าย
คิวสุดท้ายอ่ะ
เอ้า
ถึงแม้เราจะแบบถ่ายเราไม่ได้ถ่ายเก็บตอนเนาะเราก็แบบว่า EP 1อ่ะเราได้เพิ่งถ่ายกันตอนคิวสุดท้ายไปเอง ซึ่งเป็นฉากใหญ่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ฉากสำคัญสำคัญใน
อืม
EP 1เยอะมากก่อนที่ จอมจะย้ายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นี่
เรามาลองดูกันครับ
อีกนี่เกือบแล้วนะเกือบ
บอกเลย
spoil แล้วนะเมื่อกี้หลุด
แล้วเหมือนกันดีแล้วไม่พูดแล้วดีกว่า
เกือบ spoil ไม่พูด <laughs> เหมือนคุณพูดให้จบไปแล้วคุณจะได้ไม่ต้องพูดแล้วใช่ไหมครับคุณตี
อยากได้ยินเสียงคุณใหญ่กับจอมเพิ่มจังเลยอ่ะ
ไม่พูดแล้ว เออ
คือรู้สึกว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่าเวลาที่เขาเข้าซีนด้วยกันอะไรเงี้ยมีซีนอะไรที่แบบอยากจะพูดถึงอยากจะเมาส์กันแต่ละฝ่ายไหมใครก่อนดีให้นนท์ก่อนดีกว่า
อืม มา
อยากจะเมาส์เหรอครับ
ใช่
ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้ว
คุณใหญ่โดยเฉพาะ
เอ๊ะถ้ามองขนาดนี้ใช่แน่ๆครับอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหลุดอะสิ
มา
<laughs> เอาที่พอเล่าได้แล้วกัน
ที่พอเล่าได้
ครับ
ก็คงเป็นซีนหนึ่งมั้งที่เหมือนกับว่าผม เหมือนอะไรนะ
ใครก็ได้แปะให้น้องเขาหน่อย
คุณจดหัวมา
ค่ะ
ซีนที่เขาจะเข้ามาช่วยผมจากมิสเตอร์โรเบิร์ตครับผมแล้วเหมือนกับว่าคือมิสเตอร์โรเบิร์ตก็ถีบผมตกลงไปที่พื้นนะครับผมแล้ว
เออ อืม
คุณใหญ่เขาก็เดินเข้ามาอย่างหล่อเลยจะช่วยนะครับผม
ครับ
เท่สุดๆแล้ว
แต่ เป็นยังไงนะเล่นเล่นให้ดูเล่นให้ผมดูหน่อยเล่นให้ผมดูหน่อย
แล้วก็ มันไม่ได้แล้ว
เล่นยังไงนะยังไงนะพี่อากิระ
เออ
อ่ะใครอยากเห็นปรบมือค่ะ
คุณอากิระคุณจะทำอีกรอบหนึ่งเหรออันนี้สรุปคุณเล่นเป็นตัวไม่ดีเหรอครับเนี่ยคุณอากิระ เป็นคนดีเออเขาเป็นคนดีเขามีเหตุผลของเขานะฮะ
ไม่คือตัวไบร์ทเขาก็โฟกัสอยู่แหละคือเขาโฟกัสที่หน้าผมอยู่ไง
อืม
แล้วเผอิญตรงนั้นต้นไม้มันเยอะไปหน่อยเขาก็เดินมาเห็นทีจะไม่ได้เหรอครับอะไรนะเห็นทีจะไม่ได้เหรอครับพี่โรเบิร์ต
<laughs> คือจะหล่อมาสะดุดเลย
ต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะ
อ๋อก็เลยจากซีนปกติเลยกลายเป็นซีนหน้าฟัน
ไม่ผม
ใช่ใช่
ไม่ครับ
ประเด็นคือไบร์ทเขาสมาธินิ่งมากนะเขาไม่หลุดขำ
ผมว่า ผมแบบสะดุด ผมมาสะดุดเสร็จแล้วผมก็แบบเดินเข้าไปที่ ตรงบล็อกต่อผมก็เล่นตามปกติ
เออเล่นตามปกติ
แต่จะมีหนึ่งคนครับผม ไกด์ครับ คือเขารับหน้าฝั่งผมอยู่แล้วคือรับผ่านหลังไกด์แล้วไหล่ไกด์อยู่เนี่ย อย่างเงี้ยตลอดเวลา ก็คือแบบผมก็อุตส่าห์นิ่งแล้วไงแบบ แต่ว่าตอนนั้นมันกลั้นไม่อยู่กันสักคนอะ
ไกด์ก็พยายามเก็บแล้วได้ที่สุดเท่านั้น
อันนี้คือที่สุดแล้วครับ คือเขาเดินมาหน้านิ่งแล้วก็พยายามเล่นต่อแล้วเสียงหล่อๆของเขาเขาก็ทำหน้าหล่อๆของเขามาไงแต่เขาเดินสะดุดไม้อะครับ เขาสะดุดไม้แล้วเขาพยายามเล่นต่อแล้วทุกคนคือแบบ เออทุกคนก็คือหัวเราะกันหมดแล้วแต่แค่เขากับผมมองหน้ากันอยู่
ถือว่ายังแบบ the show must go on
ใช่ใช่ครับ
ให้คุณใหญ่เลือกหนึ่งซีนบ้างดีกว่าที่ถ่ายทำแล้วกับนนท์เรารู้สึกว่าอ่ะเป็นซีนน่าจดจำนอกจากซีนนี้
จริงๆมัน โหเลือกยากมากๆเลยครับแต่ว่า ถ้าจะให้เลือกมาหนึ่งซีน คิดว่ามันจะออกมาช่วง EP 1ด้วย ก็คือซีนลงไปช่วยตอนที่เขาตกน้ำใช่เพราะว่า
อื ม
มันเล่ายากเนาะเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์อะเนาะ
เออ นี่คุณบอส
อ่ะ งั้นเท่านี้งั้นเท่านี้
บอสคุณบอสมองค้อนแล้ว
พี่บอส
ปากเกรงเลยครับ
คุณบอสมองค้อนแล้ว
พี่บอสสั่งทองอย่างนี้เลย
ปากเกรงเลยเมื่อกี้ eyeline มองไปที่พี่บอสแล้ว
อืม
เล่ายากเลยครับ
พี่บอสบอกไม่ได้
ไม่รู้เลยบอสเป็นเอาไหนนะยังนึกไม่ออก
ตอนเนี้ยคุณบอ
นึกออกเขารู้
สหน้าแดงกว่าสูทแล้วนะคุณบอสตอนนี้คุณหน้าแดงกว่าสูทที่คุณใส่แล้วนะ
เขาตื่นเต้น เขาตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้น
เออ
เขากำลังบอกว่าอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าเป็นส่วนสำคัญ
เอาเป็นว่าเป็นซีนที่แบบเราต้องไปถ่ายกันใต้น้ำเป็นซีนใต้น้ำซึ่งแบบว่าอุปสรรคก็เยอะแล้วก็มีความสนุกมากๆด้วยแล้วก็เป็นซีนที่ออกมาใน EP 1ด้วยมีเซอร์ไพรส์ด้วยฉะนั้นทุกคนก็ต้องติดตาม EP 1กันเยอะๆนะครับไม่ใช่ EP 1ทุก EP เลยแต่ว่าอย่าลืมดู
ทุก EP
EP 1ด้วยครับ
โอเคก็คือที่ต้องติดตามแน่ๆก็คือซีนใต้น้ำ
อืม
กับซีนสะดุดซีนสะดุดอยู่ EP ไหนคะ อยากดูแล้วไปจับผิดไงว่าตรงหน้าหล่อๆตรงไหนก่อนหน้านี้เขาสะดุดมา
EP 2นะ EP 2ไหม EP 2ไหมพี่
น่าจะประมาณ EP 2 แต่เขาน่าจะตัดออกไปแล้วนะเดี๋ยวรอดูในเบื้องหลังอะไร
น่าจะประมาณนี้
อ่
อย่างเงี้ยเออ
อ๋อใช่ใช่ต้องตัดสิต้องตัด
า ต้องเอามาจากไม่แต่หมายถึงว่าเบื้องหลังเราต้องรอดูไง
เบื้องหลัง
โอเค
เอ๊ะจริง
ฟัง ค่ะคุณไงพี่ก่อน
เชิญเลยครับคุณเอาก่อนเลยก่อนเลยครับ
ไม่เราจะถามเพราะว่าเนี่ยพูดมาขนาดนี้อยากรู้แล้วว่าตอนแรกออนเมื่อไหร่
อืมจริงๆแอบเห็นแล้วเมื่อกี้ว่าขึ้นมาสักเล็กน้อยแต่พูดย้ำอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า
เออ ให้ย้ำอีกที ค่ะคุณหยวนก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ รอติดตามตอนแรกนะคะ 18 สิงหาค่ะ ได้ที่ทางช่องวัน 31 แล้วก็แอปพลิเคชัน Youku International นะคะ แล้วก็อันนี้สำหรับพื้นที่ประเทศไทยค่ะ เราจะมีพื้นที่อื่นๆด้วย คือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรื่องนี้จริงๆยังถ่ายไม่จบ แต่ว่ามีpartner จากต่างประเทศติดต่อมาแทบทุกพื้นที่ค่ะ เพื่อที่จะขอลิขสิทธิ์ ขอซื้อลิขสิทธิ์ในการไปออกอากาศค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะที่confirm แน่ ๆ แล้วก็จะมี เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษาอังกฤษให้
อ่า
inter fans นะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ For international fans on the territory of Vietnam, Singapore, Indonesia, Malaysia, United States, and also Philippines. So you can watch it on the application Youku International. And for fans on Korea, you can watch via Heavenly. Yeah. And for China, Taiwan fans, you can watch via the Line TV. And for other territory, don't worry, you can watch via the YouTube of YYDS Entertainment and also the application GagaOOLala. Yeah.
นี่คือมีไปทุกแทบทุกพื้นที่ทั่วทุกแอปจริงๆมันปังมันปลื้มปริ่มมากๆเลยนะคะ
ใช่ ครับผมต้องบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆแล้วก็ที่สำคัญครับถึงตรงนี้เราขออนุญาต คุณไบร์ทคุณนนท์ทำไมเราต้องดูซีรีส์เรื่องนี้ครับฝากซะหน่อยหนึ่ง
ก็ คือหลังจากที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วเนาะก็ผมเชื่อว่า trailer น่าจะซื้อใจหลายๆคนได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนงานหนังสือเลยครับ เหตุผลที่ผมมารับซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่แรกก็เป็นเพราะว่าตัวนิยายสนุกในตัวของมันมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดไม่ผิดจริงๆตอนที่ได้เห็นบท 12 ตอนครั้งแรกตอนที่ได้ไป read through นะครับผมก็เชื่อว่าสิ่งที่มันถ่ายทอดออกมาจากเนี่ยตัวอย่างเนี่ยน่าจะทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าซีรีส์นี้เนี่ยจะสนุกยังไงแล้วก็มีคุณภาพมากแค่ไหนนะครับผม
วีเขาตอบเป็นเด็กหน้าห้องมากๆ
นี่ไง
กดดันละ
คุณใหญ่ ความกดดันอยู่ที่คุณใหญ่แล้ว
คุณใหญ่ตอบเป็นเด็กหลังห้องให้ดูหน่อย
เป็นหลังห้องเลยครับผม
เป็นหลังห้องให้เขาดูหน่อย
สนุกมากครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อีกขออีกสักสองสามประโยคอะ
ขออีกนิดนึงอ่ะขออีกนิดนึง
ครับผมก็ทุกๆคนในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างที่เคยบอกไปนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมต่างๆทุกคนเลยนะครับแบบ ทำงานเรื่องนี้กันอย่างแบบเต็มที่มากๆอดหลับอดนอนแบบว่าสู้ชีวิตกันสุดๆนะครับก็ฝากทุกคน <laughs> นะครับช่วยติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามนิยายด้วยครับตัวนิยายก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับก็ฝากติดตามชมตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP สุดท้าย EP สุดท้ายนะครับผม
โอเค
นี
งั้นให้บอสฝากอีกหนึ่งที
่ คุณบอส
มีเวอร์ชั่นปกติหมายถึงว่า first run แล้วก็ uncut version เอาเวลาให้เป๊ะนะ
โอเคครับก็ฝากติดตามนะครับซีรีส์หอมกลิ่นความรักนะครับออกอากาศตอนแรกทางช่องวัน 31 นะครับทุกวันศุกร์นะครับตอนแรก 18 สิงหาคมนี้เวลา 4 ทุ่ม 15 นะครับแล้วก็
อืม
รับชม uncut version นะครับเวอร์ชันแบบยาวแบบมากๆนะครับ ในทุกๆแอปพลิเคชันที่พี่หยวนได้พูดไปนะครับแล้วก็ also ในญี่ปุ่นเราก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับก็
อืม
Rakuten นะครับผมฝากติดตามได้ด้วยครับผมโอเคครับ
อย่างของไทยเนี่ยก็คือ5 ทุ่มครึ่งเนาะ
5 ทุ่ม
ครับ
จะออก
4 ทุ่ม 15 ครับ
อ๋อ 4 ทุ่ม 15ในช่อง
ใช่ครับ
ของช่องวันก่อน
วันแต่เป็น uncut
ช่องวัน 31 4
ค่ะ
ครับ
ทุ่ม 15สำหรับ first run แล้วก็มี uncut เวลา
uncut
5 ทุ่ม 15 ครับผม
นี่เอาละครับผมแน่นอนครับต้องรอติดตามชมครับขอเสียงปรบมือกับทีมนักแสดงทีมผู้จัดและทีมผู้กำกับด้วยครับ
โอเค ติดตามได้ หอมกลิ่นความรักฝากด้วยนะคะ 18 สิงหาคมนี้นะคะ เดี๋ยวไงหลังจากช่วงนี้เนี่ยเราจะถ่ายภาพร่วมกันเนาะใช่ไหมคะ
อ่ะ ครับผมแต่ต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมอยู่ทางไลฟ์ด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะครับเราอยากจะพูดคุยอะไรก็ตามฝากแฮชแท็กเอาไว้ด้วย PressCon หอมกลิ่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับในไลฟ์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจอกันค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ปิดไลฟ์แล้วตอนนี้เดี๋ยวยังไงให้ทีมนักแสดงถ่ายภาพร่วมกันเนาะ ช็อตแรกนะคะเป็นนักแสดงทุกคนถ่ายภาพร่วมกันเรียนเชิญค่ะ
มาเลยครับผม
ดูแลยัง